ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Champion มวยไทยตัดเชือก ถ่ายทอดสดจาก Max มวยไทยสเตเดียม pattaya และพบกับ 2 พิธีกร จูน The Champion มวยไทยตัดเชือก และแซม Max มวยไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชูกำปั้นขึ้นมาแล้ว ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมจูนยนการหรือว่าจูน The Champion
และผมโดลเดชเทียมทันหรือว่าจูแซม max มวยไทยครับ สวัสดีครับพี่จูน
สวัสดีครับน้องแซมนะครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาจากนี้ไปนะครับ 19:20 น.ทุกวันเสาร์ช่อง 8 นะครับเข้มทุกเรื่องราวสุดทุกอารมณ์ร่วมกับบริษัท Max มวยไทยจำกัดครับกำลังถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยไทยที่มันที่สุดรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือก
Welcome, ladies and gentlemen. It's time for the Champion Muay Thai at Max Muay Thai Stadium in Pattaya. Presented to you by Max Muay Thai Team every Saturday night, 7:20 p.m. on Channel 8. And this is June Yonagan and Sam. I am Sam Max Muay Thai.
เรียกได้ว่าวันนี้เรามาระเบิดความมันสะใจนะครับแล้วก็เชียร์กันให้สนั่นจอเลยนะครับเพราะว่ารายการนี้นอกจากจะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั้นสนุกตื่นเต้นเร้าใจแล้วท่านผู้ชมจะรักมวยไทยครับท่านผู้ชมครับเวลาผ่านไปเร็วจริงๆนะครับรายการนี้เกือบจะครบ1ปีแล้วนะครับเริ่มต้นเมื่อ1สิงหาคมปีที่แล้วตอนนี้ใกล้เข้าไปแล้วครับแล้ววันนี้เป็นสัปดาห์ที่50นะครับเราจะหาแชมป์คนที่50วันนี้แซมครับมีอะไรมันมีอะไรตื่นเต้นหรือมีอะไรทีเด็ดบอกท่านผู้ชมบ้าง
วันนี้อย่างที่แฟนมวยทุกท่านรู้ครับ วันนี้น่ารักมาต่อยที่นี่ฮะและ 4 คนที่จะมาชิงเข็มขัด The Champion ในค่ำคืนนี้ครับพี่จูน ทุกคนไม่ธรรมดาแน่นอนครับพี่จูน
พี่ไม่เชื่อครับจนกว่าจะเห็นด้วยตา
อีกครู่เดียวครับ พี่จะเป็นประจักษ์แก่ตาพี่ครับ
ต้องอย่างนั้นนะครับแล้ววันนี้เหมือนเดิมนะครับในช่วงยอดมวยมันประจำสัปดาห์มี champion ของรายการมาต่อยด้วยครับกับการแข่งขันชกมวยไทยแค่3ยกไม่มีติดชึ่งนะครับและที่นี่ของจริงนะครับไม่มีโชว์ใดๆทั้งสิ้นครับ
And here at Max, we have 3 rounds of non-stop aggressive action rather than the traditional 5-round bout. Tonight's tournament has 4 boxers battling it out for the ultimate prize of 50,000 baht cash and the champion belt.
ใครฟิตซ้อมไม่ดีนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ไม่ครบ3ยกแน่นอนนอกจากเข็มขัดแชมป์ The Champion มวยไทยตัดเชือกแล้วเงินรางวัล 50,000 บาทนะครับสำหรับ champion แล้วก็รองแชมป์ได้ไป 30,000 บาทปลอบใจกลับบ้านเพราะฉะนั้นนะครับสังเวียนนี้เปิดรับทุกคนทุกค่ายมวยนะครับถ้าคุณคิดว่าเจ๋ง แน่มาประลองกันประจันบานกันที่นี่ครับ Max Muay Thai Stadium pattaya นะครับ มีรางวัลอัดฉีดด้วยครับสำหรับนักมวยที่ต่อยมันรับรางวัล fighter 5,000 บาท และถ้ามันมาก รับไปเลย super fighter 10,000 บาทครับ
Each fighter had a chance of winning a prize if their performance in bout is particularly exciting, with the initial prize of 5,000 baht and a larger reward of 10,000 baht cash. Now introducing all the fighters for the evening.
เอาละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วนะครับว่าวันนี้ 8 ขุนพลที่จะมาประจันบานกันที่นี่ Max Muay Thai Stadium มีใครกันบ้าง ไปพบกับพวกเขาได้เลยครับ คู่แรกนะครับ ยอดมวยมันประจำสัปดาห์มวยคู่ที่ 3 ของรายการพิกัดน้ำหนัก 53 กิโลกรัม มุมน้ำเงินฉายาขุนเข่าเจ้าปัญญาบุญเกิดสิทธิ์กำนันตรี
Third match tonight at 53 kilogram, we have Bunka Sit Kamnantri.
วันนี้เจอหนักหน่อยครับ เจอกับ champion ในมุมแดงครับ ฉายาไอ้หนูกระดูกเหล็ก ก้องเมืองแกลง พอพรานบูรพา 55
And his opponent, the 53 kilogram champion, ก้องเมืองแกลง พอพรานบุรพา 55.
คู่แรกก็เรียกได้ว่าเรียกน้ำย่อยแล้วนะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นมวยคู่ที่ 4 ของรายการนะครับ พิกัดน้ำหนัก 72 กิโลกรัมมุมน้ำเงิน ดีเซลเล็กสิทธิพนันเชิง
And fourth bout at 72 kilogram, we have Diesel Lek Sit Kamnan Cheng.
สูงใหญ่มากนะครับ วันนี้จะเจอนักชกมุมแดงนะครับ ฉายาพยัคฆ์ร้ายเวียงพิง น่ารักอสนิทพันธ์
And his opponent, the Beast of Wiang Ping, Narak Osanit Pan.
โอ้คู่นี้สูสีแซมฮะหน่วยก้านต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมาก
รออดใจไม่ไหวแล้วครับ อยากดูมากครับคู่นี้
รอสักครู่เดียวนะครับ ส่วน 4 คนนี้ก็จะมาชิงเข็มขัด the Champion พิกัดน้ำหนัก 64 กิโลกรัมนะครับ รอบรองชนะเลิศคู่แรก มุมน้ำเงินฉายาไอ้หมัดกะลาสี ดวงพิชิตสิทธิ์คุณจ๋า
And now our 64 kilogram tournament fighters. First match, we have Duang Bishit Sit Kunja.
จะเจอกับมุมแดงนะครับท่านผู้ชมครับ ฉายาดราก้อนมหาภัย มังกรแพทย์อสบายแท้
And his opponent, มังกรแพทย์อสบายแท้
และรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่นะครับ นักชกมุมน้ำเงิน ฉายานักสู้จากขุนเขา ก้องเชียงดาว อสนิทพันธ์
And in our second qualifying fight, we have ก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์
วันนี้เขาจะสู้กับนักชกมุมแดงครับท่านผู้ชมครับ ฉายาจอมอึดเมืองดอกบัว แสนแสบสิทธิ์เสเนตร
And his opponent, แสนแสบสิทธิ์เสเนตร
ดูกันชัดๆเลยนะครับ 8 คนนี้แหละครับที่จะมาประจันบานกันบนเวทีวันนี้นะครับ แล้ววันนี้ครับคนที่จะเชิญเข็มขัด The Champion ครับเป็นใครไปไม่ได้ครับกัปตันมิกซ์ครับคุณธงทรงเพียรทรัพย์ รองประธานบริษัท max มวยไทยจำกัดครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
And now we would like to introduce Mr. Tong Song Pian Sap, Vice President of Max Muay Thai, coming with the champion belt for the winning fighters. Who will be the champion? Stay tuned to find out.
ผมการันตีเลยนะครับว่าวันนี้เวทีสังเวียนนี้เดือดอีกแน่นอน และเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะน็อกกันกี่คู่ ช่วงหน้ากลับมามันกันใน The Champion มวยไทยตัดเชือก ท่านผู้ชมครับเรากลับมาระเบิดความมันสะใจกันในรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกช่วงที่ 1 ของรายการตื่นเต้นไหมครับน้องแซมครับ
ตื่นเต้นครับ อยากชมมวยมาก ๆ แล้วครับพี่จูน
เพราะฉะนั้นเราอยากแล้วจัดให้เดี๋ยวนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ ผมขอเปิดสังเวียนมวยไทยตัดเชือกรอบรองชนะเลิศคู่ที่ 1 นะครับพิกัดน้ำหนัก 64 กิโลกรัมมุมน้ำเงินคนนี้มาจากอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยได้รับฉายาว่าไอ้หมัดกะลาสีในวัย 23 ปีนะครับ คนนี้ก็บอกว่าเป็นมวยทรหดอึดหมัดหนักนะครับ แล้วก็ชอบเจาะยางคู่ต่อสู้ด้วยครับ สถิติการชก 76 ไฟต์ครับ ชนะ 58 เสมอ 1 แพ้ 17 ไฟต์ครับ
First match of semi-final fight, introducing blue corner representing Sisaket, 23 years of age, training at Chochana Tip Gym. He's known for his endurance. He never tires and he never steps backwards.
ท่านผู้ชมครับ ไปพบกับนักชกมุมน้ำเงินจากจังหวัดศรีสะเกษได้รับฉายาว่าไอหมัดกะลาสี ดวงพิชิตสิทธิ์คุณจ๋า กองเชียร์อยู่ไหนขอเสียงหน่อย
And here's your fighters, fighting out of the blue corner, representing Sisaket, holding a professional record of 58 wins, 1 draw, and 17 losses. Let's hear it for ดวงพิชิตสิทธิ์คุณจ๋า
ในขณะที่นักชกมุมแดงครับท่านผู้ชมครับ คนนี้มาจากอำเภอหนองบัวแดงนะครับ จังหวัดชัยภูมิครับ คนนี้ฉายาพี่ชอบมาก ฉายาดราก้อนมหาภัยในวัย 18 ปีครับ เป็นมวยบู๊มวยทรหดเข่าปล้ำตีดีครับ เหลี่ยมจับหักแทง หักเทดีและแข็งแกร่งด้วยนะครับ สถิติการชก 51 ไฟต์ชนะ 41 ไม่มีเสมอครับ และแพ้แค่ 10 ไฟต์เท่านั้นครับ
And his opponent in the red corner coming from Chaiyaphum, 18 years of age, training at All Sabai Tan Gym. His taunting aggression, his belief his opponent won't last three rounds. Let's see what happened.
นักชกในมุมแดงครับท่านผู้ชมครับจากจังหวัดชัยภูมิฉายาดราก้อนมหาภัย มังกรแพทย์อสบายแท้ กองเชียร์อยู่ไหนส่งเสียงมาเลย
And here is your fighters fighting out of the red corner, coming from Chaiyaphum and holding a professional record of 41 win, 10 lose. Put your hands together and welcome มังกรแพทย์ อ.สบายแท้
นี่คือรอบรองชนะเลิศคู่ที่หนึ่งนะครับส่งหน้าที่ให้ผู้บรรยายเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Champion มวยไทยตัดเชือกนะครับ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคมนะครับ ช่อง 8 เสิร์ฟความสุขให้ท่านผู้ชมถึงบ้านตั้งแต่เวลา 19:20 น.จนถึงเวลา 21:05 น.นะครับ Max Stadium pattaya ประเทศไทยแห่งนี้ครับ
ครับขอต้อนรับสู่ศึกแห่งศักดิ์ศรีอีกหนึ่งครั้งครับเป็นครั้งที่ 50 ติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับ The Champion มวยไทยตัดเชือก และวันนี้ครับจะมีการช่วงชิง champion ในพิกัด 64 กิโลกรัมครับและรวบรวมนักมวยอีกมากมายครับในวันนี้จะขึ้นชกไม่ว่าจะเป็นมวยรอบหรือว่าจะเป็น ยอดมวยมันประจำสัปดาห์ครับ
ครับยอดมวยมันประจำสัปดาห์วันนี้มีน่ารักอสนิทพันธ์กับดีเซลเล็กสิทธิพนันเชิงนะครับแล้วก็ก้อง เมืองแกลงพอพลานบูรพา55 เจอกับบุญเกิดสิทธิ์กำนันตรีนะครับส่วนมวยรอบ 4 คน 64 กิโลกรัมนั้นเราได้คัดเอามวย ต้องบอกว่าเป็นมวยบู๊นะครับมังกรแพทย์อสบายแท้ดวงพิชิตสิทธิ์คุณจ๋าแสนแสบสิทธิ์เสเนตและก็ก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์ครับคู่แรกของรายการนั้นเป็นมังกรเพชรอสบายแท้กับดวงพิชิตสิทธิ์คุณจ๋าครับ
แล้วต้องบอกว่าคู่นี้เป็นการจับฉลากนะครับมาเจอกันโดยมังกรแพทย์จับเจอกับดวงพิชิตต้องบอกว่ากระพริบตาไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นคู่หนักแรงแล้วก็อาจจะมีนับมีน็อกครับในคู่นี้
รูปร่างนั้นใกล้เคียงกันทีเดียวครับ
เอาละครับนักชกจากมุมน้ำเงินครับมาจากศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษณ์23 ปีครับในดวงหงอินครับส่วนทางด้านมังกรแพทย์ครับยุทธศาสตร์บัวจตุรัสครับจากอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ 18 ปี
กรรมการผู้ว่าบนเวทีนี่ครับโฉมหน้าของกรรมการยอดยิ่งเกษรมาลานะครับให้คะแนน3ท่านนั้นมีนาคินกำศรีสนธยาไพรนันท์แล้วก็ใจดีลูกวังไปสร้อยครับ
วันนี
โอ้โห
้ มังกรแพทย์นี่พกกองเชียร์มาเพียบครับ และที่สำคัญครับทั้งคู่เป็นมวยถอยไม่เป็นครับเดี๋ยวดูกันครับ
เปิดเกมรุกเข้าใส่ทั้งคู่เลยครับอยู่ที่โอ้ยนี่ครับออกมาทักทายกันหนักๆเลยครับ
หัวชนกันเลยครับตั้งแต่ยกแรกนี่ฮะตัดลำตัวแล้วขึ้นบนเอาละครับและเป็นประจำครับหากใครได้แชมป์ครับจะมีเข็มขัดอันสวยหรูพร้อมกับเงินรางวัล 50,000 บาทรับไปครับและหากชกมันชกสนุกเรามีรางวัล fighter 5,000 บาทแล้วก็ super fighter อีก 10,000 บาทครับ
รางวัลรออยู่ครับขอให้สนุกจริงนะครับ ที่นี่พร้อมแจกแล้วครับ มาแล้วครับ
นี่ ทักทายกันมันสนุกแบบนี้ต้องบอกว่ากระพริบตากันไม่ได้ครับนี่ศอกต่อศอกครับ
โอ้โหด
ปักหลักหัวชนกันเลยครับ
วงพิชิตนั้นกาดแน่นเลยครับในขณะที่มังกรแพทย์นั้นท้าดวลชวนแรกเลยครับนี่ครับทิ้งหมัดขวาบริเวณลำตัวแล้วมีศอกซ้าย
ประเภทดื้อด้วยกันครับ คุณมาผมคืนนี่พยายาม ทิ้งหมัดแย็บแล้วก็จิ้มด้วยหมัดขวาตามครับ
โอ้โห โอ้โห อย่างที่แฟนมวยคาดครับคู่นี้ออกมานี่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับดูครับ ขยับแย่ซ้ายแล้วควันด้วยศอกขวาแล้วมีแข้งเติม
นี่ดวงพิชิตแกสวนคืนตลอดครับยกกาดสูงๆครับแต่มังกรแพทย์พยายามล้วงลำตัวแล้วก็วางสาดแข้งขวายัดเข้าไปครับ คู่นี้ต้องบอกว่าทั้งแฟนมวยเนี่ยบอกว่าเป็นแคนดิเดต คู่ชิงเลยนะครับแต่ต้องมาเจอกันในรอบรองชนะเลิศ
โอ้โห ดูครับ มังกรแพทย์เป็นมวยเดินนะครับแต่ดวงพิชิตก็ไม่หนีครับ ดวงพิชิตระบบการป้องกันตัวนั้นดูจะเหนียวแน่นกว่านะครับ ต้องบอกว่าไม่ประมาทเลยครับในขณะที่มังกรแพทย์นั้นท้าดวลชวนแรกเลยครับ
ต้องบอกว่า4ฟอร์มหลังของดวงพิชิตนี่ชนะ3แพ้1นะครับ
โอ้ย
โอ้โหฟอร์มดีเหลือเกินครับดวงพิชิตอ้าว
อ้าวโอ้ดูครับศอกซ้ายของมังกรแพทย์ และศอกขวาเติม ดวงพิชิตโดนเข้าไปแล้วเซครับ
เอานี่ครับจังหวะจะบวกศอกครับโดนอีกแล้วครับศอกขวาของมังกรแพทย์พยายามดันมาแล้วก็สับศอกโอ้โหเจอเข่า ของดวงพิชิตแลกไปครับ
โอ้ยมังกรแพทย์นั้นพอได้นี่ครับพอได้อาการแล้วก็ลุยเลยครับเป็นชุดเลยครับศอกซ้ายศอกขวา อ้าวนี่ครับ
โอ้นี่เถียงกันหลังชนฝาจริงๆครับดื้อจริงๆครับคู่นี้พยายามจะปักศอกซ้ายยัดเข้าไปตามด้วยขวานี่ครับศอกล้วนๆครับ
โอ้โห อ้าวโอ้ย
กดมาเสียบซ้ายยัดเข้าไป
อ้าวศอกขวาของดวงพิชิตชวัดเฉวียนจริงๆครับ
โอ้โหเจ้ามังกรแพทย์ก็ได้กินไม่ได้เลยครับเห็นเพื่อนมีอาการแกพยายามใส่ปิดฉากจะได้ไม่ได้เดี๋ยวดูกันครับ
พยายามจะใช้เวลาให้เร็วที่สุดครับมังกรแพทย์แม่ดวงพิชิต บล็อกไว้ โดนเข้าไป
อ้าว โอ้โห
ต้องนับแล้วครับ
โอ้ต้องนับเลยครับ จังหวะนี้จังหวะกดมาเสียบขวาโอ้อาการนี่สะสมครับ ดูครับเอาเลยครับกรรมการนับถึง8ครับยังชกต่อได้โอ้โหปักศอกซ้ายยัดเข้าไปเติมด้วยขวาอ้าว
ทั้งที่มีกันอยู่นะครับโอ้ยดูครับ
โอ้โหหัวนี่ถลายกับพื้นเลยครับและเป็นทางด้านมังกรแพทย์ครับอสบายแท้ ปิดฉากไวครับเอาชนะน็อกไปได้เพียงยกแรกผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปคนแรก ต้องบอกว่าใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนตอนนี้ครับดวงพิชิตครับโอ้โห
โอ้
ยังตาลอยอยู่เลยครับ
โดนเยอะครับนี่ครับปักศอกแรกเลยแล้วมีหมัดเสริม มาเป็นชุดครับ พอจังหวะเซนี่ครับโอ้โหโดนแล้วออกอาการไม่ดีให้เห็นครับ
ยังกัดฟันรอบวกรอโต้ด้วยศอกเหมือนกันนะครับแต่ว่านี่จังหวะเสียบยัดเข้ามาโอ้โหโดนไปที่บริเวณ หัวนะครับมึนเหมือนกันนะครับนี่ฮะ โอ้โหถลายเลยครับ
แล้วจังหวะก้มลงมานี่แกกดลงมาแล้วเสียบด้วยเข่าครับ ดูครับ โอ้โห
โอ้โหนี่ครับอาการมันสะสมครับโดนไปหลายขนาดครับนับไม่ถ้วนครับ เอาละครับตอนนี้ต้อง ให้แพทย์สนามดูแลครับ เดี๋ยวรู้กันครับว่าจะได้รางวัลหรือไม่ครับไปลุ้นบนเวทีครับ
โอ้โหคู่แรกนี่ก็ดูเดือดแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เชื่อแซมแล้วครับแซมบอกว่าวันนี้มีของดีจริงๆ
โอ้โหเขาคุยไว้ก่อนแล้วครับว่าถ้าซ้อมมาไม่ดีอาจจะอยู่ไม่ถึง3ยกครับ
ครับและวันนี้นะครับน็อกยกที่1นะครับด้วยเวลา2นาที52วินาทีนะครับไปลุ้นกันก่อนนะครับว่าคู่นี้รางวัล fighter หรือ super fighter ครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็ม max Blue Corner Red Corner Fighter ปุ๋ยโฟร์แมน
รับรางวัลกันไปคนละ 5,000 บาทนะครับและผู้ชนะคู่นี้ครับน็อกในยกที่1ด้วยเวลา2นาที52วินาทีได้แก่นักชกจากมุมแดงมังกรแพทย์อสบายแท้
And winner by ways of knockout, red corner มังกรแพทย์อสบายแท้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อนะครับในรอบรองชนะเลิศคู่ที่2ครับ